คชาครับ
เหมือนคนแก่เลยเพราะหน้าไก่ได้ด้วยได้ด้วย
น่ารักจังเลยอ่ะ อ่ะ
เฮ้ย ไอ้นี่
โอ้ยนี่
มาขึ้นช่ายกลับมา
ภาพที่ผมเห็นพี่ในรายการตอนเด็กๆมันไม่ใช่อย่างนี้
เป็นการแสดงเป็นการแสดงพอกลับบ้านก็วันนี้อี
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเป็นการแสดงตอนไหนตอนนู้นหรือตอนนี้
ตอนอยู่ที่บ้านแสดงตอนนี้เป็นตัวเอง
แสดงกลับมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ดูคู่นี้เขาเคยมาแล้วไม่ใช่เขาเคยมาแล้ว
ครับพี่ คือสองคนนี้เนี่ยครับอยู่ในระบบออนไลน์ของกิ๊กดูเขามีผลโหวตที่สูง
ทำไมฮะ ครับ อ่า
สองคน ก็จะเป็นเข้าข่ายว่าเราจะต้องเชิญกลับมาอีกเพราะคนดูชอบ
อ่าได้รับผลโหวตเยอะมากคนติดตามดูคุณเยอะมากนะฮะวันนี้คณะกรรมการของเรานะครับคุณชมพูคุณไก่คุณตั๊ก
ใช่ อ่า ครับ
พี่แอดแล้วก็ต้นหอมสวัสดีครับเดี๋ยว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 ผม
ทำไม ทำไมเว้นอ่ะ ทำไมเว้นอ่ะ
อ่าซิมซิม
ไม่ใช่สิครับ
ซิมซิมซื้อ
เออเรียกอาแปะก็ได้ครับ
พี่ พี่กิ๊กกางเกงเขาสวยนะ
ซิม อะไรฮะ
กางเกงเขาพี่อยากให้พี่เห็นชุด
เดี๋ยวขึ้นขึ้นมาซิม ซิม
แปะ
เนี่ย
อุตส่าห์ใส่เกงแล้วเรียกซิมอีกเหรอ
ออกมาข้างหน้าสิออกมาข้างหน้าออกได้ไหมอ่ะ
ได้ฮะ ได้ฮะ
ออกได้ไหม นี่เดี๋ยวก่อน
ดนตรี
นี่เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
น้ำเต้าหู้อยู่ไหน
ไม่ขายน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้ร้านข้างๆขายโจ๊กฮะ
นี่นี่สไตล์ญี่ปุ่น
นี่สายญี่ปุ่นเหรอ
อะไรฮะ
สไตล์ญี่ปุ่น
ใช่ฮะ
เดี๋ยวก่อนสายสายญี่ปุ่นหรือสายเยาวราช
สายญี่ปุ่นแม่เอาไข่มาออนเซ็นได้นะ
ไม่มี แช่หลายครั้งแล้ว
อะไร จะอะไรจะทำอะไร
ดูเสื้อผ้าไงโชว์เสื้อผ้าไงบ้าจริงเชียว
อ๋ออ๋ออ๋อ ใจจริงก็บอกเขาว่าทำผมทรงเดียวกับน้องคชาแต่ทำไมออกมาเป็นทรงนี้ก็ไม่รู้ ป๋า
ทรงคชาเห็นชัดเจนคชาขึ้นบนเวทีหน่อยได้ไหมลูก
ใช่คชามาดูผมทรงเดียวกันสิเนี่ยบอกว่าเอาทรงเดียวกับคชาเลยดูสิ
คชามาดูสิ เอาออฟคุณดูเนี่ยนี่นี่ดูคชาเข้ามานะ
มาดูสิ
เออผมสวย
เนี่ย คชาคเฉดคชาคเฉด
อันนั้นกะเฉด
เอาเหรอ
ฮะไม่ใช่กะเฉด
ไก่ไก่ไก่ทำสีนี้ดิ
เนี่ยว่าจะทำอยู่คชาครับ
เหมือนคนแก่เลยเพราะหน้าไก่ได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ย
น่ารักจังเลยอ่ะ
ไอ้นี่
โอ้ยนี่
มาขึ้นช่ายกลับมา
ภาพที่ผมเห็นพี่ในรายการตอนเด็กๆมันไม่ใช่อย่างนี้
อ่ะแล้วเขาดีเจรุ่นพี่ไงดีเจรุ่นพี่ไง
อ๋อเป็นการแสดงเป็นการแสดงพอกลับบ้านก็วันนี้อี
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเป็นการแสดงตอนไหนตอนนู้นหรือตอนนี้
ตอนอยู่ที่บ้านแสดงตอนนี้เป็นตัวเอง
แสดงกลับมา คุณดูน้องผมแน่
โอ้โห จัดเต็มแล้วอ่ะ
หนู จัดเต็มเพราะว่าหนูรู้ว่าเดี๋ยวนี้รายการนะชอบเชิญวัยรุ่นแบบนี้มาสดใสสดใส
อันนี้ทรงวัยรุ่น
หนูก็เลยแต่งตัวสดใสติดเป็นลูกกระโปรงเป็นลูกกระโปรงอันเนี้ยค่ะ
โป่งกาไม่ชอบลูกโป่งลูกโป่งไม่ใช้
อ๋อลูกโป่งลูกโป่งค่ะ
เออเรานี่จริงๆเลย
เอาลูกบอลมาแล้วในตู้เขาจะใช้อันไหนแล้วเนี่ย
หอมเอาลูกบอลมาหอมเอาลูกเปตองเอาลูกเปตองไปใส่แทนแล้วค่ะ
ไปบ้าใส่ลูกใบตองไม่ได้หัวแตกเออนี่ผมจะบอกไก่ว่าไก่ที่จะทำผมก็ทำแบบต้นหอมนี่
ป๋า เอาอย่างนั้นเลยป๋า
นี่ไม่ต้องสระผมไม่ต้องอะไรเลยนะมารายการเนี่ย
ไม่เอาเคยทำแล้วเขาบอกว่าทำไมดกจังเลย
โอ้เดี๋ยวนี้ โอ้โหเดี๋ยวนี้
อยากเปล่าอยากให้ปิดมุกตรงนี้
โอ้โหเดี๋ยวนี้
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน